วันชัยกุลสวัสดีค่ะ พบกับ teacher หมิวเช่นเดิมนะคะ ในรายวิชาวิทยาศาสตร์นะคะ คนไหนที่เข้ามาแล้วนะคะ ทักทายเพื่อนๆให้เรียบร้อยนะคะ เด็กๆ แล้วก็สิ่งที่สำคัญเลยนำชีตอุปกรณ์การเรียนขึ้นมาให้เรียบร้อยนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องแบบจำลองระบบย่อยอาหารนะคะ ต่อจากคาบที่แล้วนะคะ ที่เราได้เรียนไปและทำอะไรไปคะแบบจำลองระบบย่อยอาหารใช่ไหมคะ ว่าการรับประทานอาหารต้องผ่านกระบวนการอะไรบ้างนะคะ ถึงจะย่อยอาหารได้นะคะ วันนี้ teacher จะมาพูดถึงเรื่องระบบย่อยอาหารว่าระบบย่อยอาหารมีหน้าที่อะไรนะคะ และข้อดีข้อเสียเป็นแบบไหนนะคะ ระบบย่อยอาหารเป็นระบบที่ทำหน้าที่ย่อยอาหารนะคะ เพื่อดูดซึมอาหารที่ย่อยแล้วเข้าสู่กระแสเลือดนะคะ นักเรียนที่ยังไม่เข้ามา ให้รีบเข้ามานะคะ teacher เริ่มอธิบายเข้าสู่เนื้อหาแล้วนะคะ จากนั้นอาหารที่ถูกย่อยจะเคลื่อนผ่านอวัยวะต่างๆ ได้แก่ปาก หลอดอาหาร กระเพาะอาหาร ลำไส้เล็ก สุดท้ายเลยก็ไปไหนคะ ลำไส้ใหญ่สู่ทวารหนักนั่นเองนะคะ โดยมีตับทำหน้าที่สร้างน้ำดีที่ช่วยให้ไขมันแตกตัว และตับอ่อนนะคะ จะช่วยสร้างเอนไซม์ที่ช่วยย่อยพวกโปรตีน คาร์โบไฮเดรต และไขมันนั่นเองนะคะ นักเรียนมาดูนะคะ ใบงานที่ teacher ได้แจกให้นะคะ ในใบงานเรื่องแบบจำลองระบบย่อยอาหารนะคะคำสั่งเขาบอกว่าให้นักเรียนตอบคำถามต่อไปนี้ให้ถูกต้องอภิปรายมาพอสังเขปนะคะ ก็คือพอตามความเข้าใจของนักเรียนนั่นเองนะคะ ข้อที่หนึ่งเขาบอกว่าระบบย่อยอาหารทำหน้าที่อะไรคะ คาบที่แล้วนักเรียนได้ทำไปแล้วนะคะ ต้องจำได้ ถ้าจำไม่ได้เมื่อกี้ต้นคลิป teacher ก็อธิบายอยู่นะคะ ระบบย่อยอาหารทำหน้าที่อะไรบ้างนะคะ ใครทำได้ติ๊กตอกติ๊กตอกอ่ามีคนตอบเข้ามาแล้วเก่งมากค่ะ ปรบมือให้ตัวเองด้วยนะคะ คืออะไรคะ ระบบย่อยอาหารทำหน้าที่ย่อยอาหารและดูดซึมอาหารที่ย่อยแล้วเข้าสู่อะไรคะ กระแสเลือดนะคะ เห็นไหมอ่ามีคนตอบเข้ามาเก่งมากค่ะ ต่อมาข้อที่สองเขาบอกว่าการเคี้ยวอาหารให้ละเอียดก่อนกลืนส่งผลดีหรือผลเสียต่อการย่อยอาหารอย่างไรอ่าใครที่ตอบได้คะ สี่คนแล้วตอบเข้ามา การเคี้ยวอาหารนะคะให้ละเอียดก่อนกลืนนะคะจะส่งผลดีต่อการย่อยอาหารของเรานะคะโดยการเคี้ยวอาหารให้ละเอียดนั้นเป็นการเพิ่มพื้นที่ผิวของอาหารให้สัมผัสกับน้ำย่อยนะคะและเอนไซม์ต่างๆนะคะทำให้สามารถย่อยอาหารเป็น สารอาหารขนาดเล็กที่สามารถดูดซึมเข้าสู่ร่างกายได้ง่ายนะคะคนไหนที่เคี้ยวอาหาร คำ หนึ่งแล้วเคี้ยวประมาณ สามสี่ ครั้งแล้วก็กลืนลงไปอย่างเงี้ยอันนั้นคือจะทำให้กระบวนการย่อยอาหารของเราทำงานได้อย่างล่าช้านะคะ ก็จะทำให้เกิดโรคอ้วนได้นะคะ พยายามคำนึงให้เคี้ยว เจ็ดครั้ง อันที่จริงพี่ teacher ได้สอนไป สิบถึงยี่สิบ ครั้งด้วยซ้ำนะคะ เพื่อให้อาหารที่เราเคี้ยวให้ละเอียดมากที่สุดนะคะเพราะถ้าเคี้ยวละเอียดมากกระบวนการย่อยอาหารก็จะทำงานได้สมบูรณ์แบบนะคะเราก็จะไม่เกิดการแน่นตามตัวนะคะก็จะอ้วนยากนะคะ อ้าวต่อมาข้อที่สามเขาบอกว่าอะไรคะ นักเรียนมีแนวทางในการดูแลรักษาอวัยวะในระบบย่อยอาหารให้ทำงานอย่างเป็นปกติได้อย่างไรใช่ไหมคะ อ้าวหนึ่งเลยรับประทานอาหารที่สะอาดหลากหลาย ในปริมาณที่เหมาะสม ตรงต่อเวลาไม่รับประทานอาหารจัดเกินไป ดื่มน้ำให้เพียงพอต่อร่างกายนะคะและออกกำลังกายสม่ำเสมอเป็นประจำทุกวันนะคะหรืออาทิตย์หนึ่งออกสักสี่ครั้งก็ได้นะคะต่อสัปดาห์นะคะ ดังนั้นคนไหนที่ระบบย่อยอาหารทำงานไม่ดีให้เรียนกลับไปปฏิบัติตัวใหม่ว่าสิ่งที่ teacher ได้พูดในคลิปนี้มีประโยชน์ต่อตัวนักเรียนแบบไหนนะคะ และ มันมีการเปลี่ยนแปลงไหมถ้าทำตามที่ teacher บอกแล้วคนไหนที่ไม่เคยเคี้ยวอาหารสิบ ครั้งต่อหนึ่งคำ ให้นักเรียนลองกลับไปทำดูนะคะว่า จะทำให้เราอิ่มง่ายด้วยนะคะ คนที่เคยทานข้าวหนึ่งจาน อาจจะทานได้แค่ครึ่งจานก็ได้นะคะคนไหนที่อ้วนๆนะคะที่จะ อยากลดความอ้วนหรือลดหุ่นตัวเองให้ดู fit firm อยู่ตลอดเวลานะคะลองกลับไปทำที่ teacher บอกดูนะคะ และพยายามอย่าทานอาหารที่มีไขมันเยอะ หรืออาหารที่รสจัดเยอะเกินไปนะคะ คนไหนที่ทำเสร็จแล้ว ให้เก็บ ชีตไว้ให้ดีนะคะ เพื่อจะ นำมาให้ teacher ได้ตรวจให้คะแนนนะคะ พยายามเขียนให้ teacher อ่านออกด้วยนะลูก ถ้า teacher อ่านไม่ออก teacher ก็ไม่สามารถให้คะแนนได้นะคะ สำหรับคาบนี้ teacher ก็ จะขอ พูดในเรื่องของระบบย่อยอาหารที่สำคัญที่ควรปฏิบัตินะคะ ซึ่งต้องมีการดูแลรักษา อวัยวะในการทำงานของร่างกายให้เป็นปกตินะคะ ร่างกายหรืออวัยวะที่ ในตัวนักเรียนที่ทำงานผิดปกติ ให้นักเรียนกลับไปดูในคลิปนะคะว่า ควรปรับปรุงตรงไหนไหมที่ตัวเองยังไม่สามารถทำได้นะคะ ดังนั้นสิ่งที่จำเป็นและสำคัญที่สุดเลยให้นักเรียนดื่มน้ำให้เพียงพอต่อร่างกายนะคะ วันละแปดแก้วอาจจะไม่พอสำหรับคนที่ มีน้ำหนักเยอะหรืออ้วนเกินไป ให้นักเรียนดื่มเพิ่มขึ้นอีกได้นะคะ วันละขวดก็ได้ลูก ไม่จำเป็นต้องเป็นแปดแก้วนะคะ ใครที่ดื่มน้ำเยอะๆก็จะทำให้ผิวของนักเรียนดี มีความชุ่มชื้นอยู่ตลอดนะคะ สำหรับคาบนี้ teacher ขอฝากไว้แค่นี้นะคะ คนไหนที่ยังทำไม่เสร็จนะคะ รีบทำนะคะ พยายามทำให้เสร็จในคาบนะคะ อย่าหมักหมมงาน อย่าดองงานนะคะ มันจะทำให้เราเป็นคนที่ขี้เกียจ จากนั้นก็จะมาบอกว่า teacher ให้งานเยอะ ทั้งๆที่ได้เท่ากับเพื่อนนะคะ วันนี้ teacher หมิวขอพบปะกับนักเรียนไว้เท่านี้นะคะ คาบหน้าเราจะมาเรียนเกี่ยวกับเรื่องอะไรนั้น เดี๋ยว teacher จะมาบอกอีกทีนะคะ คาบนี้ teacher ขอ ฝากไว้แค่นี้นะคะ สำหรับคาบนี้ สวัสดีค่ะ ขอลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย ตั้งใจจะทำใบงานนะคะ teacher จะให้สิบคะแนนนะคะ จะไม่มีการหารนะคะ